อุ้ยของขวัญใครเนี่ย
งั้นไม่แกะไม่ให้ตันไปนั่นเอาไปให้ตันมาพ่อถือให้
เอาคุณพ่อเอาลูกไปนั่งนู่นเดี๋ยวมองไม่เห็น
ฝามาปิด
มองไม่เห็นลูก
อืมเดี๋ยวนี้
เอาไปนั่งกับพ่อ
อันน่า
มานะ เดี๋ยวมา
มานั่งกับพ่อเร็ว
ต่อท้ามันเออ
ป้ากินอีก
มาแกะของขวัญก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้
ป้า
อือ
อ่ะน้องพอไปนั่งกับพ่ออย่าแม่เอาให้กินอ่ะไปอืมดูตูดฟิตมาก
อีก
นั่งลง
ป้าอยากกินอีก
อ่ะ
แกะนี่ก่อน เดี๋ยวให้กิน
ไหนล่ะน้ำ
มาแกะ
เฮ้ย
ไม่เห็นหนักเลย
เอาไม่เห็น
โอ้โหนี่สภาพพ่อ นี่หัวหลัก
ดูจี
นั่งนั่งตรงกลางอยู่เราจะได้เห็นชัด
เออ
มานั่งตรงนี้
อุ้ยคุณพ่อ
อาขาอืม
โอ้ย
เอาแกะ
น้องพร้อมได้อะไรวะแกะดีๆ แกะดีๆนะ
มาพ่อพ่อทีนี้
แม่
ไหนได้อะไรครูไม่ให้แกะเหรอครูให้ไปแกะที่
โอ้
แม่เยอะ
บ้านเหรอ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโคมไฟด้วยเนี่ย
พี่ชาย
หือ
มีปลั๊กด้วย เหมือนโคมไฟเลย
อุ้ยพร้อมได้อะไร แม่ช่วย
เฮ้ย
อุ้ยโคมไฟตุ๊กตา
ตุ๊กตา
หรือเปล่า พร้อมได้อะไรอ่ะ
ได้ของเล่น
ใช่เหรอ
ได้ ได้ได้ปั๊บ
อุ้ย
ใครได้ของพร้อมเนาะรวยเลย
เออ ของพร้อมน่ารักจะตาย
แม่เจ๊ อู
อุ้้ยอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
โคมไฟคิตตี้ เหรอ
อ้า
อื มโคมไฟ
อ่าคุณพ่อ
ว้าว
เออ อะไรที่พ่อประกอบให้จี
แม่ทางไหน
โคมไฟอู้น่ารัก
อู้
เดี๋ยวพ่อใส่ให้
อื
เดี๋ยวต้องไปที่ไปใส่ที่บ้านรู้ไหม
ม ไปกดไฟ
รู้ไหม อย่าเพิ่งพ่อใส่อันนี้นอน
ไปเจ็ดไหนไปใช่
อืม
ต้องเสียบที่บ้าน
ไปเจ็บ
อืมนี่มึงต้องไปเสียบปลั๊กที่บ้านรู้ไหม
ไปเจ็บ
ไม่มีที่ไม่มีปลั๊กบนรถไม่มีปลั๊กรู้ไหม
อันนี้ไม่มีปลั๊ก
ว้าวว้าวว้าว
เพราะว่า
มาเอาโชว์โชว์ให้ FC ดูก่อน โชว์ให้ทุกคนดูก่อนเร็ว
วันนี้พร้อมได้อะไรให้เพื่อนๆดูสิ
นี่
ให้เพื่อน
โชว์ให้เพื่อนดูก่อนเร็ว โชว์ให้พี่ป้านาอาดูก่อนเร็ว
แม่
เอาแม่
แม่เปียยับ
อืมน่ารัก โอ้โห ตุ๊กตามะแม่เหรอ โอ้โห มะ มะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไร
แม่ แม่
ดูเนี่ยดูคันนี้ไปไปเคลือบสีมาเลย
แม่ แม่ของ ชอบ
เนี่ยเหรอ
ของเขาหนู
อืม
อันไหนที่กำลังจอดเนี่ย
ครับ ดู
รู้ได้ไงว่าคือ
ดูความเงารถดิ
รู้มันใหม่ใช่ไหม
อืมเคลือบแก้วแน่เลย
ว่าจะน้ำอีก
กินน้ำอีกอื้อหือ
นะ
นั่งดีๆ นั่งลง เดี๋ยวให้นั่งลง
นั่งลง
เอาอันนี้ไปให้แม่ก่อน
มาเอานี้ใส่กับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ให้แม่เลยไม่ให้แม่เออ
อ่ะ นี่ทำนี้ เดี๋ยวเออ
ทำแบบนี้
เอา หวานเจี๊ยบเลยพ่อทำไป
อืม
ค่อยๆกิน
คุณพ่อคุณแม่จะไปออกกำลังกายตรงนั้นทำเอวแบบ
ห้าโมง
อืม อันนี้ก็ไป
ไปไหน
ไปไปไหนก่อนหาซื้อของกินก่อนไหม
ที่ไหนอะ
น้องพร้อมแล้วในกระเป๋าหนูมีอะไรอีก มีขนมอะไรอีก
พาลูกไปเดินโรบินสันเนาะ
ครับ
มันจะร้องไหม
จะลองเอาอะไรอะพร้อม ฮะ อันนี้ถุงอะไรโอ้โห
พอแล้วหมดแล้วลูก ดูที่ได้อะไรมาบ้าง
พร้อมได้ขนมด้วยเอาพ่อถือ
เกี๊ยวกรอบ
อ๋อนี่ไง น้ำพร้อมอะ
นะหมดแล้ว
ใช่ไหม
แม่แม่ทำแบบเอาแบ
หืม
ทำแบบเอาแบ
เอาแบร์โอ้พร้อมได้อะไรมาเนี่ยเต็มเลย
แม่ แม่ทำแบบเอาแบ
โอ้ยอันนี้อะไรอะน้องพร้อม
แม่เจ็บกัน
ถุงอะไรอะลูก แม่ก็ตื่นเต้นอันนี้
แม่ ทำเจ็บให้
อันนี้เพื่อนสนิทให้เหรอ
โอ้เป็นรัก
เพื่อนรักหักหักเดี๋ยวหมด ใคร ใครทำพร้อมไบร์ททำพร้อม
แม่
ตัวเท่ากัน
อะไรลูก
แม่ให้แม่
เนี่ย
เอาบ่องให้
อ๋อพ่อเพื่อนเอาอะไรนะ
ให้แม่เอาบ่องของหนู
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้น้องไบร์ทเขาบอกว่า
โอ้
น้องไบร์ทสวัสดีปีใหม่คุณพ่ออ่านให้น้องฟังสิอ่านให้
ไม่ของคอมหนู
ก็นั่นแหละเขาให้พร้อมไง อันเนี้ยเขาไบร์ทน้องไบร์ทบอกว่าสวัสดีปีใหม่
ไม่ แกะอยู่ในความจริง
นะพ่อแกะให้มา
อวยพรให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งนะครับวสันวสันเด
ให้แม่อุ้ยหยุด
อะไรเนี่ย้
โอ นี่ขนมเต็มเลย
พร้อมนี่
เรื่องของแม่หนู
เฮ้ย
ขนมอะไรอ่ะ
สวยพร้อมเนี่ย
อืม
นาฬิกาเอาไหม
อืม
อืม
นาฬิกามีไฟด้วย เอาไหม
อืม
ได้ขนมอันนี้นะทุกคน
ใส่ไหมเดี๋ยวพ่อลองเปิดดิ
แล้วก็ขนมนี้
อุ้ย มาพ่อใส่ให้มา
แล้วก็เจลลี่
อืม พ่อใส่แขนให้ไหม
ขนมอันนี้ด้วย
มาพ่อใส่แขนให้
นี่นะคะโอ้เต็มเลยปีโป้ ขนมนี้ก็น่ากิน นี่
อืมอยู่เฉยๆลูกเดี๋ยวให้ทำนะ
นี่ด้วยนะคะ ปีโป้เจลลี่ อ่า นี่
ฮะเดี๋ยวเปิดไฟแม่ดูดิ
โอ้โหไหนโชว์คนดูก่อน โชว์คนดูก่อน โอ้โห ช่วยจังเลย
เฮ้ยมีแหวนด้วยเอ้า
ฮะ
มีแหวนด้วยไหนใส่
มีแหวนด้วย
ห้ามใส่
นิ้วใส่อืม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
คุณแม่ตื่นเต้นจังเลยเนี่ยโอ้โหถุง Merry Christmas
เปิดไฟนี่หมดแล้วลูก
ไม่ฉีดชังไม่ฉีดชังเสร็จแล้ว
โอ้ หนาวแล้ว เอา bye bye คนดูก่อนแล้วเออไปแล้วเร็ว bye bye ครับก่อนครับก่อนครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจอกันปีใหม่ ปีหกเจ็ดนะครับบ๊ายบายครับ